บือพระท่ากระบือ ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากวัดรวยวัดตะโก ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากวัดจ้อยวัดบางช้างเหนือ ขอสิ่งขอพรขอบารมี จากขุมประบุญหลวงพ่อเพิ่มปูเจือวัดต่างบางแก้วขอสิ่งขอพรขอบารมี จากวัดผูวัดทิ้งวัดใหม่สุประดิษฐารามขอสิ่งขอพรขอบารมีจากวัดปานวัดจอมวัดเนตรสว่างและวัดทุกตา ขอสิ่งขอพรขอบารมีจากพญากงพญาพานใหญ่หอม จงมา เปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี เปิดฟ้า เปิดดิน เปิดเมืองบาดาล พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงิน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 เปิดทองเปิดทองเปิดทอง โชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพร บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดความหมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจะไล่เองพุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังกันนะ พระพุทธเจ้าอยู่หัว นะโม พุทธายะ ประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรสาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 เรื่องนี้ถูกและไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี ผลิตตัว นาเมตังสเมตา พระทานตา Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บอกชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด นึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ หมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย หมดพระเสนียดจัญไร นะเมตตาโมกรุณาพุทธปาณีทายินดียะเอ็นดูพระเจ้าดูกูด้วยทางเมตตา นะพ่อมอแม่ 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 ประสิทธิ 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 ประทานพร สาธุ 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 ค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุน รวยไม่รวย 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 พรุ่งนี้ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี นะเปิด มหาเปิ ด นะเบิก มหาเบิก ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอเบิก องค์บรมครูบาอาจารย์ทั้ง 12 ภาษา ที่สิงสถิตอยู่ใน อรหันตโลก ในพรหมโลก ในเทวโลก ในหิมโลก ในมนุษย์โลก ในยมโลก ในมารโลก ที่สิงสถิตอยู่ใน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นเบื้องบาดาล 21 และพระธรณีที่สิงสถิตอยู่ในจตุรทิศ อัฏฐทิศ สัตตทิศ ที่สิงสถิตอยู่ในดินน้ำลมไฟอากาศธาตุที่สิงสถิตอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ ที่สิงสถิตอยู่ในเคหสถานที่อยู่ที่อาศัย ของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด นึกอธิษฐานเอา ที่สิงสถิตอยู่ในเขตพระราชวัง ที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมือง ทุกจังหวัด จังหวัด จังหวัด ที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาอาราม ที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศ แปดทิศ 10 ทิศ 16 ทิศ ที่มีศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ศีลปรมัตถ์ จะเป็นหญิงเป็นชาย เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กเล็กสาวสาย เมื่อได้ยินเสียงร้องของประกาศ ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกพระองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชประรำพิธี ในพิธีบูชาขอพร เปิดโชครับทรัพย์ เปิดทรัพย์รับโชค จงมาเปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่าง เปิดพระบารมี พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน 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 เปิดเงิน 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 เปิดทอง เปิดทอง โชคลาภวาสนา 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 ประสิทธิ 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 ประทานพร บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด นึกอธิษฐานเอา สาธุ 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 รวยไม่รวย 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 ด้วยอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวดาทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัว เจ้ากรรมนายเวรประจำตัว เทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัย เทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติข้างพ่อ ญาติข้างแม่ ญาติข้างผัว ญาติข้างเมีย แม่ย่านางเรือ แม่นางรถยนต์ แม่นางรถไฟ จงมาเปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่าง เปิดพระบารมี เปิดงาน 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 เปิดเงิน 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 เปิดทอง เปิดทอง โชคลาภวาสนา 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 ประสิทธิ ประสิทธิ ประทานพร บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด นึกอธิษฐานเอา สาธุ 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 รวยไม่รวย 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 คืนนี้ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี สาธุ นะโมเม นมัสการ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม พระตรีมูรติ พระแม่อุมาเทวี ทุรคากาลี แม่รัศมี แม่สสวดี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ พระพิฆเนศ ขันธกุมาร จงมาเปิดทิศเปิดทาง เปิดแสงสว่าง เปิดพระบารมี พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน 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 เปิดเงิน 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 เปิดทอง เปิดทอง โชคลาภวาสนา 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 ประสิทธิ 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 ประทานพร บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด บ้านเลขที่ ตำบล อำเภอ จังหวัด นึกอธิษฐานเอา สาธุ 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 ไม่เจ็บ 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 ไม่จน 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 รวยไม่รวย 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 พรุ่งนี้ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี ด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วพระกาฬ พ่อปู่แม่ย่า พระท้าววิรัญญู พระท้าวบรนาสูร พระท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทรา พระราหู พระพิราบป่า พระพิราบครองเมือง พระพิราบทรงเครื่องพิเภก พระท้าวมหาพรหมศักดิ์สิทธิ์ พระพิฆเนศศักดิ์สิทธิ์ จงมาปัดทุกข์ ปัดโศก ปัดโรค ปัดภัย เคราะห์นอก เคราะห์ใน เคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปี เคราะห์ร้ายๆ ออกไปหายไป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  คงไว้แต่สิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล ให้พระมาคุ้มครอง เทวดารักษา แคล้วคลาด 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 ตลอดปลอดภัย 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 โชคดี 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 ค้าขายดี มีกำไรไม่ขาดทุน รวยไม่รวย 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 วันที่ ถูกหรือไม่ถูก รวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดี สาธุ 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 เนาะ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเดินมาทางนี้เนาะ แล้วพวงมาลัยท่านจะคล้องใครก็ได้ คล้องพระแม่อุมากาลี ทุรคากาลี แม่รัศมี แม่สวดีก็ได้เนาะ เอาสตางค์ก็เสียบ เสียบ เอาเสียบตรงไหนก็ได้ แล้วก็หยิบไปคนละใบ แล้วคนไหนมีแบงค์ร้อย เอาลุก ลุก ลุก ลุกเดินเลย ยืน ยืนแถวเดียวเนาะ เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้แล้วมาทางนี้ ตั้งแถวเดียวยาวๆ ถ้าคนไหนทำร้อย ตรงนู้นดิ จะได้เห็น ก็เราก็พวงมาลัยคล้องตรงไหนก็ได้ แม่อุมาเทวีทุรคากาลี เพราะเราบูชาองค์พ่อพระศิวะ พระนารายณ์ พระพรหม พระตรีมูรติบูชานี่ เราจะเอาพวงมาลัยคล้องตรงไหนก็ได้ เอาสตางค์ใส่ตรงไหนก็ได้ แล้วก็หยิบไปคนละใบเนาะ เอาเชิญครับ